วันนี้นะครับผมก็ได้มาตลาดอัศวินนะครับนะกับคุณแม่นะครับนะเช้านี้นะ แล้วพอดีก็มาได้นะครับ มีคุณแม่ผู้ใจบุญนะครับนะ ท่านก็เหมือนกับต้มสมุนไพรนะครับนะ เป็นสมุนไพรแท้ๆเลยจากไม่มีสารปนเปื้อนนะครับนะ เกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวลองมาถามคุณแม่เขาดูนะครับอยู่ที่ตลาดอัศวินนะครับนะครับนี่นะครับเจ้าของสูตร
ลูกลูกต้องไปถ่ายตรงขิงด้วยนะคะลูกถ่ายขิงถ่ายค่ะสวัส่ดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับแม อ่านี่ครับเจ้าของสูตรอ่ะเชิญเลยครับ
นี่อันหนู
เดี๋ยวคุณแม่เขาจะบอกสูตรนะฮะกันโควิดได้อะไรได้ด้วย
อันอันหนู
อ่ะแม่พูดเลย
ไอตัวนี้นะมีจะมีขิงนำก่อนนะคะขิงขิงข่ากระชายใบเตยมะตูมน้ำมันมะกรูดก็คือผิวมะกรูดนะคะไพลขมิ้น มัน
แม่ต่อได้เลย
มันเยอะอะจำไม่ได้แต่ว่ารู้ว่ามันมีสิบสองตัวยามันคือนำหน้าด้วยการที่มีขิงเยอะๆขิงข่ากระชายใบเตยมะตูมมะกรูดไพลขมิ้น
เออ
ลูกใต้ใบถ้ามียอดทับทิมใส่นี่ยิ่งยอดเลยเนี่ย
เออ
เนี่ย
นะครับทันทันไหมครับนะสิบสองสิบสองมีสิบสองตัวยานะครับนะ
เนี่ยเยอะเลยนะคะเนี่ย ถ้าถ้าเราไม่ไม่ไม่พอก็เราก็ได้เท่าไหร่เท่านั้นก็ได้เนี่ยมะตูมอ่ะมะตูมแห้งนะคะมะตูมที่ตากแห้งที่เขาฝานแล้วอ่ะ
เออนี่ฮะ
สุดยอดเลยตัวนี้
เออให้ให้คุณแม่ไล่ลำดับนิดนึงช้าๆ
นี่เนี่ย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 
ตัวยามีอะไรบ้างนะครับ
นี่อ่ะเริ่มต้นที่มะตูมอ่ะ
อ่าเริ่มต้นเลยนะฮะอ่าหนึ่ง
หนึ่งมะตูมมะตูมขมิ้น
มาตูม
ข่า กระชายใบเตย ไพล
อืม
ตะไคร้ ผิวมะกรูด ที่ที่นำหน้าเลยนะเนี่ยขาดไม่ได้เลยที่ใส่อ่ะจากนั้นมาก็จะมีลูกใต้ใบ ลูกใต้ใบยอดทับทิม มีมีหอมแดง มีลูกใต้ใบเนี่ยใส่ไปรวมกันอยู่อยู่ประมาณเนี่ยสิบกว่าอย่าง
เออ อ่าเนี่ยนะครับก็นี่ก็เป็นอ่าสูตรที่ผมมาแต่เช้าเลยนะได้พอดีนะครับก็ลองนำไปใช้ดูกันนะครับนะขอบคุณขอบคุณแม่นะครับชื่ออะไรครับคุณแม่ครับ
แม่แดงค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรเอ่ย
แม่แดงค่ะ
คุณแม่แดงนะครับอยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับนะอยู่ตลาดอัศวินนะครับ
แม่เอาข้าวต้มไปชุดหนึ่ง
อ่ามา มาเจอได้นะครับนะถ้าท่านแวะมาที่นี่นะครับนะเพราะว่าที่นี่นะครับคือไม่ไม่มีคนคนไม่มีไม่มีโควิดนะครับพูดง่ายๆนะพูดกันตรงๆเลยไม่ต้องแบบ
ไม่มีใครเป็นโควิดเลย
ไม่มีใครเป็นโควิดนะครับนะแล้วก็ตลาดอัศวินก็
เพราะว่าทานได้เป็น
ค่อนข้างที่จะเข้มงวดในด้านการตรวจของอ่าอ่าเช็คนะครับของโควิดนะครับเข้มงวดมากนะครับนะเป็นสถานที่ ขอชื่นชมนะครับจังหวัดลำปางนะครับนะครั้งแรกที่มาคือเกินร้อยครับผมนะให้เกินร้อยแล้วก็แม่ค้าแม่ขายยิ้มแย้มกันทุกท่านนะครับการบริการนี่สำคัญนะครับนะ
ไปล้างนะคะ
เราผมผมผมชอบการบริการที่ที่ยิ้มแย้มนะครับและที่นี่ก็เป็นที่ตอบโจทย์นะครับว่า คงมาครั้งเดียวไม่ได้นะครับต้องมาหลายๆครั้งเลยนะครับนะเพราะประทับใจมากครับจังหวัดลำปางนะครับผมสวัสดีครับ